สวัสดีครับ เดี๋ยวมาชมนะครับ น้องหมูกินแตงกวานะครับ ต่อเนื่องเลยนะครับผม ดูแล้วเริ่มจะฝึกกินกันแล้วนะครับ จะโอเคแล้ว ก่อนหน้านี้ยังไม่กล้าเท่าไหร่ ตัวเล็กก็ไปกินกับเขาละ โอ้ย มดง่ามเยอะแท้วะ มีแต่มดงาม
นี่
เนื้อมันลาดใส่
อ้าว ย่านงู ย่านขี้เกียจเหรอ
พอแล้ว มันมดงาม
เจอเข้าไปมันบ่มีมดงามหรอกวะ
ก็ขั้นกัน เดี๋ยวจะเอาตัดออก เป็นตัดหญ้ามันดีเลยล่ะ ฮะ ยังก่อน ตอนกล้า ลองตัดเศษใบไม้โยนลงไปครับ มันเขาจะกินหรือเปล่า เนี่ย ให้กินวิตามินแล้ววันนี้ มีเวลาว่าง วันหยุดครับ ช่วงนี้ ไม่ค่อยกินนะครับ ต้องเจอใบกระถิน มาเขาจะกินใบกระถิน แล้วกินแตงกวาให้หมดก่อนวันนี้ กระถินค่อยตอนเย็น เจ้าตัวเล็กนี่ก็กินเนี่ยครับ กินใบพืช ดีนะครับ เวลาเขาฉี่นะครับ นี่ครับ เขาจะวิ่งไปฉี่ตรงข้างนอก เขาจะไม่ฉี่ใส่ตรงไหน เออ ก็ดีเหมือนกันนะ ตรงนี้เป็นที่นอนของเขา เขาไม่ฉี่ใส่ เดี๋ยวต้องเอาจอบมาถากขี้โคลนออก พวกเหยียบขึ้นมาใส่ลานปูน เพื่อน ใบเขาไม่เคยกิน ผมทดลองโยนเข้าไปข้างในดู เขาก็ไม่กินนะ ดมดูแล้วไม่กิน มันเป็นยาง มันมีเป็นพิษด้วย น่าจะอิ่มนะครับ ตอนนี้ก็อิ่มกันแล้วครับ มาฉี่มาอะไรกันแล้ว ก็ขอบคุณมากๆ ที่รับชมรับฟังนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ น้องหมูป่าครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ นี่ครับ จากไปพร้อมกับน้องหมูสองตัวนี้แล้วกันนะครับ ตัวเมียยังไม่อิ่มครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม